ไม่รู้จะอัดคลิปอะไรดีนะครับผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกให้ดูคลิปนี้เลยฮะ สำหรับคนที่คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับผมว่าจะทำคลิปใน TikTok เนี่ยเป็นคลิปอะไรดีทำคลิปแบบไหนแนวไหนดีนะฮะกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะฮะเพราะว่าตี๋โอเนี่ยจะมาเล่านะครับมาแชร์ประสบการณ์จากการสร้างยอดผู้ติดตามใน TikTok รวมกว่า 2 ล้านคนนะครับผมให้ทุกคนได้ฟังได้ดูนะฮะวันนี้เนี่ยตี๋โอมีเทคนิคนึงนะครับผมที่จะมาแชร์ให้ทุกคนนั่นก็คือการสร้างคำถามให้กับคนดูครับการสร้างคำถามให้กับคนดูนะครับมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะฮะอย่างแรกนะครับผมนั่นก็คือการเปิดการถามคำถามฉันนะครับผมซึ่งตี๋โอได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็แวะไปดูได้นะครับผมจากคลิปเดิมนะครับผมอันนี้ทำไว้ให้แล้วว่าเปิดคำถามยังไงนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เรานะครับผมสามารถมีคลิปนะครับผมทำไปได้เรื่อยๆเพราะว่าจะมีคนมาถามเราไปเรื่อยๆนะครับผมสังคมใน TikTok ที่ดีอย่างหนึ่งคือคนใน TikTok เนี่ยชอบมามีปฏิสัมพันธ์นะครับชอบมาคอมเมนต์ต่างๆนะครับรวมไปถึงการถามคำถามด้วยตี๋โอในช่องนี้ก็มีคำถามอยู่ค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะครับผมการที่เรามาตอบคำถามเขานะครับผมก็จะยิ่งเป็นการกระตุ้นให้คนอื่นเนี่ยอยากมาถามเพิ่มเติมเข้าไปด้วยเพราะว่าอ้าวโอ้โหเจ้าของช่องมาตอบเองเลยคนอื่นก็รู้สึกว่าดีแฮะเจ้าของช่องนี้เนี่ยทำไมใส่ใจจังเลยอยากมาถามคำถามเหมือนกันนะครับผมก็เป็นการที่ทำให้เรานะครับมีคอนเทนต์หรือมีคลิปวิดีโอทำไปได้เรื่อยๆนะฮะ วิธีที่2ก็คือกระตุ้นนะครับผมให้คนมาคอมเมนต์นะครับผมอาจจะไม่ต้องเปิดฟีเจอร์การถามคำถามก็ได้แต่กระตุ้นให้คนมาคอมเมนต์ในคลิปเรานะครับเราก็สามารถไปตอบกลับคอมเมนต์ได้ด้วยนะฮะตอบกลับได้แบบเป็นวิดีโอเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้มีคนมาถามคำถามเราต่อไปด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เรามีคอนเทนต์มีคลิปวิดีโอและก็ไม่ต้องเจอประสบปัญหากับการที่คิดวิดีโอไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะครับผมอย่าลืมนะครับผมช่องนี้นะครับตี๋โอมาแชร์ประสบการณ์และก็แชร์เทคนิคให้ทุกคนได้รู้แบบฟรีๆไปเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามช่อง ตี๋โอ TikTokBiz นี้ไว้นะครับทุกคนนะครับจะได้มีผู้ติดตามแล้วก็มียอดวิวใน TikTok เยอะมากขึ้นนะครับรวมไปถึงสร้างเงินสร้างรายได้จากแพลตฟอร์ม TikTok ได้ด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ตี๋โอขอตัวลาไปก่อนมาแชร์เทคนิคให้ทุกคนได้ฟังประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ